ตายซะบ่ ตาย ตาย ตายแท้ๆ ตายแน่ๆ ตายแน่ๆ ไม่ต้องมอง ตายแน่ๆ เราอะตายแน่ๆ เลย ไจแอนท์ ไจแอนท์ตายแน่ๆ ไปครับ ไป ไปลูกไป นำไป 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 ไจแอนท์นำไป มันไม่มีตะกร้าแล้ว เชือกมันจะเข้าไปในล้อนะครับ โอ้ย โอ้ย วิ่งสบายเลยเนี่ยฮะ มองไปทางไหนเนี่ยฮะ ไม่นะ ไจแอนท์ โอ้ย ไม่ วิ่ง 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 วิ่งเพื่อสุขภาพ <laughs> วิ่งไป ไป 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 โอ้ย มีอันใหม่แล้วลืมอันเก่าแล้วมั้งเนี่ย <laughs> มีชุดรัดอกใหม่ลืมอันเก่าแล้วเนี่ย <coughs> ไปเรื่อยๆ พอ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ พ่อไม่รีบลูก พ่อไม่รีบ เดี๋ยว คอย คอย อ่ะ ไป อย่างนี้ดีกว่า ไป ไปสระพระไป ไปสระพระกันดีกว่า ไป มางี้ มางี้ ไม่ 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 มางี้ มางี้ ทางนู้นหมาเยอะ ขี้แตกแล้วเหรอ ฮะ ไจแอนท์จะขี้แตกอีกแล้วเหรอ ปึ๊บ นี่ ไป แม่บอกพาวิ่งให้พ่อล้มเข้าป่าไปเลย <laughs> นะไจแอนท์ โอ้ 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 โอ้ย วิ่งขี้แตกเลยอะ หาที่ขี้อยู่ ตูดขมุกขมิบแล้วน่ะ ไม่เอามาทางนี้ มาฝั่งนี้ จะขี้จะขี้ฝั่งนี้ ทางนู้นบ้านเขา <laughs> รถก็แดง ชุดก็แดง แดงไปหมด มาทางนี้ มาทางนี้ เออ ฝั่งนู้นหมา ฝั่งนู้นหมา เฮ้ย มาทางนี้ นักเลงอีก นักเลงอีกมึง <laughs> อีเวร นี่ อันนี้ วิ่งให้หน้าทิ่มไปเลย ไป เอาจะไปจะเฮ้ย มานี่ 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 โอเค เก่งลูก แดกหัวไอ้เสือแม่งเลย ไม่ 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 ไป ดูตูด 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 หนักตูด หนักตูด วิ่งหนักตูด โอ้ โอ้ ไปเที่ยววัดเหรอ ไปแค่วัดพอแล้วนะ อุ้ย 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 รถก็แดง ชุดก็แดง แม่จ๋า อ๋อ ค่อยๆ ไป ดีมาก โอ้ย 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 สงสัยต้องกดตะกร้าลงหน่อย ข้างหน้ามันแหงนแหงนแหงน หาเพื่อนไง แจน ได้ มันใส่จูงสีนี่แหละ มันจะได้ตัดกัน ไม่แดงไม่มีแรงนะ <laughs> ไม่แดงไม่มีแรงเดินนะ ปลอกคอสีแดงก็กำลังจะมา <laughs> อะจะปะเฮ้ย เอ้า เอ้า โอ้ย โอ้ย อยู่เนี่ย เขาเล่นบอลกันอะ อยู่นี่